โอเค
นะคะจากอำเภอบ่อทอง
ครับ
นี่อำเภอบ่อทองนะคะก็จะมาในเรื่องของความเขียวขจีค่ะเพราะว่าที่อำเภอบ่อทองก็มีเกษตรกรรมเป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะอ้าวเกวียนต่อไป
ก็ ครับ กันที่8ครับ
ค่ะ
กันกุมาร
ค่ะจากอำเภอพานทองค่ะ
นะครับ ครับ โอ้โหนี่อันนี้สวยงามวันนี้มีท่านสมาชิก4ท่านนะครับ
ค่ะ
โอเคครับสวยงามครับท่านสมาชิก ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับที่เราไม่ได้คุ้นเคยกันมา2
นี่คือการประกวด นี่คืองานแห่
ปี
ค่ะ
งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ
ปีนี้จัดเต็มรูปแบบนะครับเพราะนั้น ก็ต้องมีความร่วมมือนะในส่วนที่ผู้จัดขอความร่วมมืออะไรก็คงต้องช่วยกัน นะเพื่อความสวยงามนี่ควายเผือกนะครับควายเผือก
ค่ะ วันนี้เราก็จะมีการประกวดควายหลากหลายประเภทด้วยนะคะ
ควายเผือกนะ ดีครับสวัสดีครับ
เกวียนกันต่อไปเกวียนกันที่9ค่ะเป็นกันมักซีค่ะ
กันมัสซีอันนี้ท่านรอง
จากอำเภอพนัสนิคมค่ะ
ท่าน รองนี่ขับกลับบ้านเลยนะ <laughs> ขับกลับบ้านเลยนะ โอเคนะ
เกวียนกันต่อไปนะคะโอ้นี่ก็สวยงามมากเลยเกวียนกันที่10ค่ะ
กันต่อไปครับ กันสักบับครับกันที่
ค่ะ
ให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้สวยมากเลยครับท่านดู
10 ทีนี้คำว่าเกวียนกันเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ก็ตามเทศมหาชาติ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะมีที่วัดใหญ่นะครับเพราะนั้นท่านก็ไปกราบไหว้ได้เมื่อวานเราไปบวงสรวงมานะ
การ มหารา ชนะครับ
อันนี้กันมหาราช
เกวียนกันต่อไป ค่ะจากอำเภอศรีราชาเอาเบรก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 นะคะ
ศรีราชานะ รถเกวียนไม่มีประกันนะประกันก็ไม่มีการประกันเกวียนนะโอ้ย
อย่าลืมนะคะสำหรับ พี่น้องที่มีบ้านอยู่ริมทางเดินระหว่างที่ริ้วขบวนเราเดินผ่าน
ครับ ครับ ครับ
สามารถนำเอาน้ำนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านรองครับ
จะมีพี่เลี้ยงค่ะถือกระแป๋งเนี่ยสามารถนะคะนำให้น้ำน้องๆได้
คุณนายจะถ่ายรูปหรือว่าจะเดินด้วยครับคุณนายครับเดินไปด้วยเนาะ
เดินไม่ไหวเดินไม่ไหวนะคะ
ถ่ายรูปอย่างเดียวอ๋อครับครับ
คาดว่าจะเดินไม่ไหวนะคะ
อันนี้ ขออนุญาตแค่ถ่ายภาพนะฮะ โอเคแป๊บเดียวนะฮะ โอเคนะครับช่วยเร็วนิดนะฮะ ถอดแมสเลยฮะช่วยต้องเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่าควายผมหงุดหงิดง่ายนะ เรายิ่งสีนี่แม่งโคตรชอบนะสีแดงเลยนะ
นี่พอดิฉันแบบนี้หันมามองดิฉันนะเหลืองอ่อย้เลย
เอารีบไปโอ ยเจ้าแม่ความสวยงามกำลังเรียกเร็วหน่อยนะจ๊ะ
อ้าว เกวียนกันต่อมาค่ะ
ไปไป ไป
จากอำเภอบ้านบึงนะคะอำเภอบ้านบึง
มา เดินเลยครับเดินเลยครับเป็นไงฮะ อ้าวท่าน อดีตนายกสมศักดิ์นะครับโอ้ท่านมากำกับดูแลเองเลยนะ
นี่กันที่ 12นะคะ
ท่าน เกวียนของท่านมีประกันหรือเปล่าครับไม่มีนะ
กันที่13แล้วครับ
อันนี้ก็ตัวใครตัวเผือกเลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวอำเภอบ้านบึงนะคะหัวกุญแจจะมีแข่งขันวิ่งควายเร็วๆนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่
อ๋อ คุณ
เพื่อนๆ
ะ
ชายนะครับโอ้ไม่ทราบแล้วตลอด
ดู
อ
โอ้นี่คัวายสวยงามเรามาแล้ว
นนี้แน่นอน อันนี้ ควายสวยงามฮะ
ค่ะ
ก็ดูหน้าตามันไว้อยากจะนั่งเลยนะ ไอ้หน้าตามึงเหมือนถูกบังคับมาใช่เปล่าวะ
เก่งสิเขาเก่งเขาเก่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตนั่งเก่งน่าดู
มีบางปีนะเด็กนั่งเงี้ยกลับไปแม่งหลับนะครับมันง่วงก็แม่งปลุกมาตั้งแต่ตี
ค่ะ
2มาแต่งหน้านะ
ค่ะ
ชีวิตกูแบกหน้ามาทั้งคืน
โอ้นี่นะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมีการประกวดด้วยสำหรับควายที่ตกแต่งสวยงามแบบนี้
อันนี้ อยู่มือขวานี่นะเป็นแส้นะน้องนะ
ค่ะ
ไม่ได้ไว้ตีควายไว้ตีผัวนะโอเคทั้งสองเลยนะทั้งชมพูทั้งม่วงมีแส้ตีผัวเลยนะ
นี่ค่ะนะคะ
อ่ะ ต่อมาครับโอ้อันนี้มีร้อยเก้ารัชกาลที่9ด้วยนะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้เป็นควายแคะ
ออกมาแล้วนี่นะคะ
โอ้ควายแคะอย่าชี้อย่าชี้พี่
นี่ อ๋อเหรอนี่ไม่ใช่ความน่ารักความน่ารัก
พี่โกรธ ใคร เฮ้ย ไอ้โกะโอ้โหนะ
นี่
ไอ้ไข่วัดเจดีย์
ตอนนี้อำเภอเมืองอยู่
ค่ะ
โอ้โหใครอยากขอหวยเชิญได้ไข่นะ
นะครับอำเภอเมือง หน้าตา
แต่นี่ไอ้ไข่ออก
คนถือป้ายสวยมากครับ
ต่อไป โอเคนะครับอันนี้เป็น
ป้ายจากอำเภอเมือง
ขบวนองค์ประกอบ
ค่ะ
นะ ทุกปีเนี่ยจะเดินตามเกวียนนะติดแต่ควายเขาระแวงนะเขาไม่ไว้วางใจ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
อ๋อ ใช่เพราะว่าในแต่ละปีดิฉันว่าในขบวนเนี่ยจะยาวกว่านี้เนาะ
เบาๆหน่อยทิศกลัว เบาๆหน่อยกลัว เชิญนะครับ
ปีนี้มีชุดขาวด้วยนะครับชุดขาว
โอ้ โหผู้ใหญ่ถึงก็บวชเลยเหรอ แม่ชีวิตผู้ใหญ่นี่คงจะล้มเหลวมากบวชแม่งเลยเนาะเอาไป ฮะ เสร็จแล้วก็แวะเข้าวัดใหญ่ไปเลยนะเขามีบวชพราหมณ์พอดีมีมนต์เลยครับ โอเค ไม่รู้จะแซวใครก็หาตีนเพื่อนบ้านนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เราห่างหายไปหลายปีนะเราจัดเต็มรูปแบบ เราไม่มีขี้ควายมาลดถนนตั้งนานนะปีนี้เป็นปีที่เรา นะครับได้นำควายมานะครับขอบพระคุณมากครับโอเคนะ จะไลฟ์สดไลฟ์เปียกเชิญเลยนะครับ แต่หากว่าใครมีโดรนมาขึ้นตอน 10 โมงถึง 11 โมงต้องแจ้งเรานะครับเพราะว่าจะรบกวนสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับการถ่ายทอดนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวยงามมากสวัสดีครับท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดหน้าปิดตาจำใครไม่ได้เลยครับ
เนี่ยนะคะ
ผู้คนเดิน
ตอนนี้จริงๆเราประกาศแล้วเนาะ
ชม
ใช่
ประกาศถอดได้แต่ก็แล้วแต่นะคะ
มากมายเลยนะครับวันนี้
ครับก็แล้วแต่จะชอบนะ
แต่ ค่ะ
ตอนนี้ถึงอำเภอเกาะจันทร์แล้วนะ
ท่านใดไม่มั่นใจก็ใส่เข้าไปนะ
ค่ะ
ครับเกาะจันทร์
แต่ผมไม่ใส่นะผมเป็นมาตั้งนานแล้ว เป็นตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะ
พอผ่านการเป็นมาแล้วเราจะรู้ว่าอาการตอนนี้มันน้อยมาก
ครับ มันไม่เป็นไรนะครับ
น้อยมากนะคะนี่ค่ะขบวนจาก
น้องเอ็กซ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมให้ท่านดูยาวๆ
อำเภอเกาะ
โอ้โห
เลยนะครับ
จันทร์ค่
เกาะจันนะ
ยาวๆ
ะ
อันนี้เกาะจันนะครับ
ค่ะ
เกาะจันนี่ก็มีบรรยากาศของความเป็น
วันนี้วันแห่
ชนบทที่สวยงามนะครับแล้วก็บรรยากาศดี
สวยงามสวยงาม
ประเพณีวิ่งควายครั้งที่ 151
มาก ใส่เสื้อสวยงามมากครับก็เป็นเสื้อ ลายพระราชทานนะลายขอ
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเราได้มาร่วมกิจกรรมกันอย่างเต็มรูปแบบอันนี้มีนักรบด้วยนะ
ชุดขาวมาอีกแล
อำเภอ้
ว
บางละมุงครับ
ใช่ค่ะอำเภอบางละมุงนะคะเทศบาลเมืองหนองปลือค่ะ
ที่
เนาะในแต่ละปีเนี่ยเราขบวนจะมีด้วยเกวียนก่อนแล้วก็เป็นขบวน
ใช่
นะคะเราก็ว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ขบวนแบบสั้นๆอ๋อเราแยก
ครับ น้องครับคืออย่างนี้ปรากฏว่า
ค่ะ
เมื่อมีเกวียนและตามด้วยคนควายที่ตามหลังนะเนื่องจากเราใส่เสื้อสีสัน
ค่ะ
การทานกันนะครับ
อย่างนี้นะ ควายเขาจะระแวง เราก็เกรงว่า นะฮะ
นี่พอบอกสีสันแล้วระแวงนะ
ว่าด้วยเรื่องพระเวสสันดรก่อนเสด็จออกจาก
ตกใจเลยครับ แต่นี่
สี
พระนคร
เขาเรียก
แดงด้วยนะ
ศรีพี
ใช่สีแดงอันนี้แดงเลือดหมูแต่แดงนี่ฮะทหารเนี่ยมหาเล็กหนักเลยนะครับ
ได้บริจาคทานใหญ่เรียกว่าสัตต
ค่ะ
อ้าวท่านรองสวัสดีครับ
ส กะมหาทานอ่านไม่ทันนะครับ
โอ้สวยงามมากนะครับบางท่านก็เปิดหน้าให้แทงบางคนก็ไม่ยอมเปิดหน้านะ
เทศบาลหนองปรือตอนนี้หนองปลือแล้วนะครับ
ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ ตอนนี้ลิปสติกเริ่มจะขายได้แล้ว
ถูกต้อง
เมื่อ2 ปีที่แล้วขายไม่ได้เลยฮะ
ถูกต้อง
ปิดปากแม่งทั้งวันไม่ต้องทาลิป
หมดอายุไปเยอะนะคะ
<laughs> โอเคนะครับ
ใครที่ซื้อตุนเอาไว้หมดอายุเลย
มาแล้วครับ ดุริยาง
โอเคนะขอบคุณมากนะครับทุกหน่วยงาน
ค่ะ
อันนี้น่าดูนะครับดุริยางค์
เราก็ตามด้วยขบวนดุริยางค์นะครับ
อันนี้เพลงที่จะต้อนรับเราหรือเปล่าคะ
ใช่
30ยังแจ๋วนะคะ
โอ้โห มันเกินแล้วฮะ มันเกิน30แล้วครับ บรรเลงไปก่อนรอนะฮะรอด้านหน้านี้นะฮะ
เมืองพัทยาเมืองพัทยา
ขบวนเนี่ยมีใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ จะกลับมาเวทีกลาง นะครับในเวลาคาดว่าก่อน 10 โมงเช้านะครับและจะนำเกวียนกลางมาจอดไปที่ลานนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดประสงค์จะถ่ายภาพเชิญได้นะครับ ไม่ทางประชาชนนี้
ตาตา
เมืองพัทยา
เมืองพัทยาค่ะ
ครับ
นะคะป้ายเมืองพัทยาเมืองพัทยาก็ถือได้ว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยว
ครับที่
นะคะ
มีบรรยากาศ
นิยม ค่ะ
อย่างที่เมื่อวานนะที่น้องเขาบอกว่าน้องที่เขาประกวดว่าปราสาทสัจธรรมนี้สุดยอดนะครับ
ค่ะ
นะ เป็นเจ้าของเดียวกับผู้สร้างเมืองโบราณนะครับคนเดียวกันเจ้าของเดียวกันครับ
อ๋อ
อำเภอบ่อทองอำเภอบ่อทอง
นี่เป็นยังไงคะ เต้นตลอดนะคะนี่รำตลอดดุกดิกดุกดิกนะคะ
ไม่ใช่ที่ไม่ลาไม่ได้หลับอยู่เฉยๆหลับครับ
พอเดี๋ยวถึงตลาดผ้าเท่านั้นค่ะ
เมืองเกษตรกรรม
นะคะ
เดินนะเตี้ย
เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คนนี้ยิ้มสวย
ก็ถือว่าปีนี้เรามีการปรับแต่งเรื่องขบวนนิดนึงนะเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามนะครับเพราะนั้น
คนนี้ยิ้มเก่งนะครับยิ้มเก่ง
นะครับเราก็ต้องดูที่ว่า หากความราบรื่นเป็นลักษณะแบบนี้ปีต่อไปเราก็จะจัดเป็นประมาณนี้นะครับ
ท่านด
หากว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรทางผู้จัดนะครับ
ูประชาชนแห่มาชมกันเยอะแยะเลย
โดยยิ่งเลขางานก็คือ
ที่นี่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ
นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับเมืองชลบุรีก็จะมาแจ้งให้กับทีมงาน ได้แก้ไขปรับปรุงนะ เนี่ยควายขนาดนี้อันนี้ควายประกวดป่ะ ประกวดไหมทิพย์ อ๋อ ไปลูกไป โอ้ยก็ได้
คนเยอะมากนะครับวันนี้ ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ดูคนถือป้ายแต่งตัวสวยมาก
นะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีท่านรองประธานท่านสมาชิกนะครับก็บางทีก็
เห็นไหมครับ
ครับ
แต่ละคนล้วน
ท่านสจครับ
จำค่ะ
แต่งตัว
จำ
บางทีก็
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่ได้อะใส่แมสเข้าใจเลยค่ะเข้าใจ
จำไม่ได้นะครับแล้วก็จำชื่อก็ไม่ได้วันนี้มาเลยเบอร์ฮะ
ค่ะ ค่ะอ้าว
มันแล
คนนี้หาบของไปขาย
งงนะ
จากอำเภอบ่อท
ครับหาบ
โอเคอำเภอนี้รวยที่สุดในชลบุรีครับ
อง ค่ะ
บ่อจะเป็นทองเลยนะ
ค่ะ นี่นะคะเขาก็มีป้ายคำขวัญนะคะแล้วก็
ขบวนแห่ยาวมาก
ให้เอามา 200 นี่ซื้อทิ้งแดงเลย
มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
นะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง นะครับที่มีส่วนทำให้ประเพณีของเรานั้นไม่สูญหายนะครับ
ตอนนี้อำเภอบ้านบึงอยู่นะครับอำเภอบ้านบึง
เราจัดมาแล้ว
คนถือสวยมากเลยท่านดูครับ
151 ครั้งนะครับ เรานับจากหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จ
วันนี้ประเพณีวิ่งควายของชาวจังหวัดชลบุร
ประพาสชลบุรีนะครับแล้วก็ประทับ
ี
นะครับเพื่อชมประเพณีวิ่งควายเรานับเป็นครั้งที่หนึ่งครับ เพราะนั้นขณะนี้ก็ผ่านมาแล้ว151
ขบวนหยุดอยู่นะครับ
ปีนะครับก็ถือว่าเป็นประนามที่ยาวนานนะครับ
ค่ะ จริงๆมีก่อนหน้านี้แต่เราเริ่มรับ
มีคนพัดให้โอ้สุดย
ใช่มีก่อนมา
เพราะว่ามีประวั
อด
ติที่แบบว่า
เรา เชื่อว่ามีตั้งแต่ปลายรัชสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
จังหวัด
4ครับ
ค่ะ
ชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะครับ
ก็เรื่อยมานะเพราะนั้นมีการบันทึกไว้ในจดหมายเหตุนะครับ
อำเภอบ้านบึงมีอะไรดีๆเยอะแยะไปหมดเลย
ที่เราสามารถตรวจสอบหาข้อมูลได้ที่หอจดหมายนะหอจดหมายเหตุนะครับเพราะนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ดิฉันก็อยู่หน้าขบวนนะคะของเราเนี่ยก็จะเป็น
แต่เพื่อ
ฉันก็ลงก่อนนะคะ
คันที่
ต้องไปเตือนพี่สักคำหนึ่งอ่ะ
12นะครับคันที่12
โอ้ยโง่แบบถาวร
อำเภอบ้านบึง คำขวัญอำเภอบ้านบึงนะครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ
บ้านบึงสะอาดสดชื่น
โอ้ที่มาสร้างสีสันนะครับจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เก็บ บันทึกภาพเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นเดี๋ยวจะอินเสิร์ตเข้าไปในระหว่างการถ่ายทอดสดนะฮะ
คนนับหมื่นกินเจ
ค่ะ
บางคนบอกถ่ายทอดสดแล้วมีถ่ายทอดเปรียบไม่มีนะคือสดก็คือสดนะ
ประเพณีวิ่งควายเป็นสื่อไทยศักดิ์สิทธิ์
อ้าวอำเภอต่อไป
ลือทั่วทิศขนมจีน
อำเภอบ้านบึงค่ะ
อำเภอบ้านบึงอันนี้ถือว่าเป็น
นี่คืออำเภอบ้านบึงนะครับ
ประเพณีกินเจที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรีแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีผู้ถือศีลกินผักเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ คนชลบุรีเนี่ยใครมาแล้วอย่างที่หนูบอกไม่มีใครอยากกลับเลยนะ
และนี่คือข้าราชการนะครับทำเพื่อ
ค่ะ
เพราะชลบุรี
ประชาชน
อุดมสมบูรณ์
เป็นแหล่งอาหารที่อร่อยมาก
และดูชุดต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วเราก็จะมีใน
ตอนนี้อบจ.
เวลาฝรั่งมาหานี่ถ้าไม่มีมือีพูดไม่ได้นะมือเมื่อย
ชลบุร นี่คือ
โอเคนะครับ
ค่ะนี่
ข้าราชการอบ
สวัสดีครับ
จ.
ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีก็
นะครับ
โอเคนะครับแหมทุกงานเนาะ
นะคะ เชิญสื่อมวลชนนะคะ
ก็มีแต่เราเลยนะที่ได้
โอ้โหออร่าจับมาก
ครับ
แต่ละคนหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
นะคะผู้ถือป้าย โอ้มีด้วยอ่ะ
ท่าน รองปลัดนะครับท่าน
ค่ะ
รองนายกนะท่านเลขานะท่านสมาชิกนะครับขอบพระคุณนะทุกท่านนะครับโอ้สวยงามระมัดระวังนะเพราะมีทั้งสื่อมวลชน
สัญจรด้วยความ กันนครกัน
นะครับ ขบวน แล้วก็มีผู้คนเดินไปเดินมานะเพราะอาจจะทำให้
อันนี้ภารตะครับภารตะ
นะครับเกิดอุบัติเหตุได้ก็ขอความร่วมมือนะครับปีหนึ่งเรามีครั้งเดียวกัน
นครกัน อันนี้กันนคร
โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี
โอ้โหสุดยอดครับสวยจริงๆเลย
คนถือป้ายเป็นครูหรือนักเรียนครับ ฮะ
ไปดูภารตะ
โอ้โหเป็นแม่เด็กนะครับอุ้ยตายโอ้โหลงทุนสูงนะแซวนักเรียนนี่น่ารักมากนะ ลำบากยันแม่เลยนะครับขอบคุณครับ โอ้นี่ลำบากทั้งครอบครัวแล้วผัวมาหรือเปล่า
พวก
ฮะ
นางงามเหล่านี้ที่มาเดินเขาบอกว่าเป็นแม่ของเด็กนะครับ
ท่านสมาชิกของคุณก็ตาม นะครับอันนี้ก็เป็นสาวอินเดียนะใช่ไหม พูดอินเดียได้ไหม ไหนพูดสักท่อนดิ ฮะ ไม่ใช่ภาษาดิไม่บอกอินเดีย
คนนี้น่ารักตุ้มตุ้ยนุ้ยจริงๆเลยโอ้โหโอ้ยงามจริง
ไปต่อมาพูดก็ดัก อันนี้อะไรคะอินเดียพูดได้ไหม พูดได้ฮะ เว้ย ไม่เอา ไม่เอานิมนต์ใคร อันนี้พึ่งหรืออะไรเนี่ย พึ่ง โอ้ย ถ้าพึ่งขนาดนี้
ชุดเมื่อกี้สวยจริงๆเลยครับ
ตัวต่อแม่งขนาดไหนวะ โอ้ที่ผอได้มอบหมายไว้นะไปดักขบวนด้านหน้าเลยครับ
เรียนสุขบด ชลบุรีสุขบด มัชชิ่งแบนด์ทำไมไม่ยอมตีกลองวะ
อันนี้อบจ.
อยากจะฟังจริงๆ
ชลบุรี สวัสดีครับสวัสดีครับนอกจากมีคนยังแถมน้ำใช่ไหม
ถือเทๆไม่ยอมตีผมอยากฟัง
คน่พูดได้กินไหม ได้ไหม โหลหนึ่ง
ดนตรีมากเลยครับ
จริงนะ สุบทเดี๋ยวหนูไปต่อขบวนตรงนั้นลูก ถือเก่ง อันนี้ไปก่อน
นี่คนชลบุรีสุขบดนะครับ
เดี๋ยวลอยต่อด้านหน้านะเดี๋ยวนี้คุณครูค่อยบอกนะครับ นะอันนี้ก็เป็นดุริยางค์นะครับ การที่จะร่วมเป็นดุริยางค์ได้ต้องมีวินัยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการเดินนะครับอุปกรณ์เครื่องดนตรี
อ้อยหวาน อ้อยหวานมาแล้ว
นะครับการเดินก็จะมี นะดรัมเมเยอร์นะหรือผู้นำ นะครับหมดหน้าที่
ช สบ ชลบุรีสุขบดนะครับท่านดูนางงามมาแล้ว
ก็คงไม่ได้มาแวะแล้วล่ะครับ อันนี้ก็ขบวนอ้อยหวานนะครับ
สวยมากเลยครับเอาแล้วมโหรี
ชลบุรีสุขบุตรนะครับชื่อย่อช สบนะครับ ก็มีสาวงามมีดุริยางค์
มโหรีมาแล้วอยากดูอยากดู
นะครับ รถเอาน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม เอาน้ำป่ะครับมีใช่ไหม ในรถมีน้ำไหม มีป่ะมีนะอาจารย์ต้องมีนะเว้ย อ่ะ
ดูดรัมเมเยอร์ดีกว่าดรัมเมเยอร์แม่ชอบดูมาก
ไม่ใช่นี่ โอเคนะครับ น้ำนะเจอตรงไหนหยิบเลยนะฮะเดี๋ยวตรงหน้าวัดใหญ่นะจะมีน้ำ เครื่องดื่มชูกำลังนะไม่ว่าจะเป็น น่าจะเป็นแล้ว M150 นะครับมาแจกตรงหน้าวัดใหญ่นะครับเดี๋ยวท่านรับได้นะ จักรยานระวังหน่อยนะลูก หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากนะครับ ในปีนี้ก็ถือว่าเราจัดเต็มรูปแบบนะครับขบวนต่างๆก็ต้องขอบพระคุณนะ ทุกหน่วยงานซึ่งเราอาจจะเอ่ยอ้างถึงไม่ถึงก็ นะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเป็นงานขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นหากแม้ว่ามี การประสานงานนะหรือเรื่องใดก็ตามที่บกพร่องไปบ้างนะครับทางฝ่ายเลขาต้องกราบขออภัยนะ เพราะว่าในการทำงานก็เป็นธรรมชาตินะครับ แต่ว่าพวกเราก็มีความตั้งใจ ในการทำให้ทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับ เดี๋ยว ทีมงานสำนักการศึกษานะครับอย่าไปไหนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขบวนก็ใกล้จะกลับมาแล้วนะครับ ขบวนต้นนะเพราะเดี๋ยวเราต้องมี เจ้าที่นะครับคือท่าน ผู้ว่าจะได้ลงจากเกวียนนะครับ นี่มีรถน้ำนะจากสุบทมาให้การสนับสนุนด้วยนะครับ
โรงเรียนชนราษฎรอำรุง
เจอรถน้ำคันไหนนะครับเราขอ น้ำได้จากรถทุกคันนะครับ เพราะเรามาช่วยกันนะ
ดูรถเล็กๆสวยมากนะครับโอ้ดูสวยจริงๆ
นี่จากโรงเรียนชนราษฎรอำรุงนะครับชนชาย
วิถีไทย